แน่นอนนี่คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทยแบบย่อจำนวน 2,000 คำเกี่ยวกับรถถังT-62 รุ่นปี 2026 ที่ใช้ในประเทศไทย โดยไม่มีหัวข้อบรรยายหรือคำในวงเล็บ Ride Revolution ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของรถถังหลักแห่งตำนานจากยุคสงครามเย็น รถถังT-62 ที่ในวันนี้ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัยในเวอร์ชันปี 2026 และเข้าประจำการในประเทศไทยอย่างน่าสนใจ จากอดีตที่เคยเป็นกำลังหลักของกองทัพโซเวียต วันนี้รถถังรุ่นนี้กลับมาอีกครั้งในสนามรบแห่งยุคใหม่ และกลายเป็นหนึ่งในยุทธปัจจัยที่กองทัพไทยเลือกใช้งานอย่างชาญฉลาดและคุ้มค่า รถถังT-62 เปิดตัวครั้งแรกในสหภาพโซเวียตเมื่อปีค.ศ. 0.1961 โดยออกแบบมาเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง T-55 และ T-72 จุดเด่นของ T-62 ในยุคนั้นคือเป็นรถถังคันแรกของโลกที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาดลำกล้อง 115 มิลลิเมตร แบบเรียบซึ่งถือว่าล้ำหน้าสมัยในช่วงเวลานั้น แม้หลายประเทศจะปลดประจำการไปแล้ว แต่ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งและศักยภาพในการอัปเกรดทำให้ T-62 ยังคงถูกนำมาใช้ในประเทศต่างๆ รวมถึงในตะวันออกกลางและเอเชีย กองทัพบกไทยในอดีตมีประวัติการใช้อาวุธผสมผสานทั้งตะวันตกและตะวันออก แม้ว่า T-62 จะไม่เคยเป็นรถถังหลักของไทยในยุคสงครามเย็น แต่ไทยก็ให้ความสนใจต่อยุทโธปกรณ์จากโซเวียตมาโดยตลอด โดยเฉพาะรถถังเก่าที่มีราคาถูก ซ่อมบำรุงง่ายและทนทานต่อภูมิประเทศของไทยในช่วงทศวรรษ 2020 ประเทศไทยได้เริ่มทดลองใช้งานรถถังเก่าจากประเทศในกลุ่มอดีตโซเวียต ซึ่งรวมถึง T-62 เพื่อศึกษาและนำมาปรับปรุงใหม่สำหรับภารกิจเฉพาะทาง รถถังT-62 รุ่นปี 2026 ที่เข้าประจำการในประเทศไทยนั้นแตกต่างจากรุ่นดั้งเดิมอย่างชัดเจน มีการเปลี่ยนปืนใหญ่หลักเป็นขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนสมัยใหม่ได้ทั้งแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง ระบบควบคุมการยิงได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ มีการติดตั้งกล้องอินฟราเรดเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงรุ่นใหม่ที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิมถูกถอดออกและแทนที่ด้วยขุมพลังใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 700 แรงม้าเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ โดยเฉพาะในภูมิประเทศที่มีความซับซ้อนของไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาหรือพื้นที่ชายแดนที่มีสภาพไม่เอื้ออำนวย โครงสร้างเกราะได้รับการเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิดและระบบป้องกันตัวแบบ active เพื่อรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ T-62 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่รถถังหลักรุ่นใหม่อย่าง VT4 หรือ Stingray ของไทยแต่มีบทบาทในการปฏิบัติการรองเช่นใช้ในการลาดตระเวนชายแดนสนับสนุนทหารราบในพื้นที่ห่างไกล และฝึกอบรมยุทธวิธีรถถังโครงสร้างที่แข็งแรงและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องใช้รถถังหลักยุคใหม่ ความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์และความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจทำให้ไทยเลือกใช้ T-62 อย่างชาญฉลาดโดยไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อภารกิจรอง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยเลือกปรับปรุง T-62 คือด้านงบประมาณรถถังยุคใหม่มีต้นทุนสูงมากทั้งราคาจัดซื้อและค่าดูแลรักษา การนำรถถังเก่ามาปรับปรุงในประเทศ หรือโดยความร่วมมือจากพันธมิตรอย่างยูเครนหรือรัสเซีย ช่วยลดค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลขณะเดียวกันยังส่งเสริมศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอีกด้วย ไทยยังคงเดินสายกลางในด้านการจัดหาอาวุธ โดยไม่พึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป และพยายามสร้างคลังอาวุธที่ตอบโจทย์ทั้งภูมิประเทศ ภัยคุกคาม และงบประมาณ การทดสอบใช้งานจริงของ T-62 เริ่มต้นในช่วงต้นปี 2025 ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีภูมิประเทศหลากหลายเหมาะกับการทดสอบ จากรายงานภายในกองทัพพบว่ารถถังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ดีทั้งในด้านความคล่องตัว อำนาจการยิงและความอยู่รอดเมื่อเจอกับภัยคุกคามจำลอง โดยเฉพาะบทบาทในการสนับสนุนทหารราบซึ่งปืนใหญ่รุ่นใหม่และระบบเล็งช่วยให้สามารถยิงสนับสนุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามระบบซ่อมบำรุงและชิ้นส่วนอะไหล่ยังเป็นความท้าทายอยู่ ซึ่งขณะนี้ไทยได้เริ่มขยายโครงสร้างพื้นฐานด้านซ่อมบำรุง โดยเน้นระบบโมดูลาร์และการฝึกช่างเทคนิคภายในประเทศ ภายในประเทศไทยการกลับมาของ T-62 สร้างกระแสตอบรับที่หลากหลายนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมทั้งในด้านงบประมาณและยุทธศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่กังวลว่าอาจเป็นการถอยหลังทางเทคโนโลยี อย่างไรก็ตามประเทศเพื่อนบ้านยังไม่แสดงท่าทีใด ๆ และดูเหมือนว่าจะเข้าใจบทบาทของ T-62 ในกองทัพไทยว่าไม่ใช่กำลังรบหลัก สหรัฐอเมริกาและจีนซึ่งเป็นพันธมิตรด้านกลาโหมหลักของไทยก็ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจน แต่คาดว่ากำลังจับตามองความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด หากผลการทดสอบในปี 2026 ยังคงออกมาในเชิงบวกมีแนวโน้มว่าไทยจะขยายบทบาทของ T-62 เพิ่มเติมเช่นดัดแปลงให้กลายเป็นรถปืนใหญ่อัตราจร ระบบต่อต้านอากาศยานหรือแม้กระทั่งรถถังไร้คนขับเนื่องจากโครงสร้างที่แข็งแรงและภายในที่กว้างขวางยังคงมีศักยภาพในการดัดแปลง นอกจากนี้อุตสาหกรรมกลาโหมไทยยังมองหาโอกาสในการพัฒนาแพ็กเกจการอัปเกรดในประเทศ ซึ่งอาจนำไปสู่การส่งออกเทคโนโลยีให้กับประเทศในภูมิภาคที่ยังคงมีรถถังรุ่นโซเวียตเหลือใช้งาน เรื่องราวของ T-62 ในประเทศไทยถือเป็นตัวอย่างขององค์การนำยุทโธปกรณ์เก่ากลับมาปรับปรุงใหม่อย่างมีวิสัยทัศน์ ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่กับความคุ้มค่าทางงบประมาณ รถถังรุ่นนี้ในเวอร์ชันปี 2026 จึงไม่ใช่เพียงแค่ของเก่าแต่คือกำลังสนับสนุนที่สำคัญในสนามรบยุคปัจจุบัน Ride Revolution จะติดตามและอัปเดตการพัฒนาของรถถังรุ่นนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นถึงพลังของอดีตที่กลับมาในรูปแบบใหม่อย่างสง่างาม